สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงผ่าเลาะนะพี่น้องก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ ทุกท่านเนาะ <coughs> อ่ะวันนี้นะครับเราก็มีแผนงานนะครับนะซึ่งเมื่อวานเนาะเราขึ้นไปเทฐานนะเพื่อที่จะนำถังน้ำนะขึ้นไปวางนะ <coughs> ก็ลุยกันอย่างเต็มที่เนาะเมื่อวานนะก็เหลือปูนอยู่สามกระสอบนะครับ วันนี้เราก็ไปเทอีกนะฮะกันทรุดนะฮะพี่น้องเดี๋ยวจะไปขนทรายนะครับพี่น้องอ่ะเมื่อคืนนะครับ ฝันแปลกๆนะฮะ เอฟ ซี นะฝันแปลกๆนะครับ ก็สองวันติดนะที่ผมฝันนะครับอ่าตั้งแต่ทำคลิปเกี่ยวกับหวยนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านมัน <laughs> มันมันมันเริ่มฝันหรือว่าผมคิดมากหรือเปล่านะฮะ เอฟ ซี นะเริ่มฝันนะฮะอ่าคืนแรกนะฝันว่าตัวเองนี่ถูกนะถูกรางวัลนะถูกหวยนะครับอ่าแล้วก็เมื่อคืนนี่มาฝันอีกนะนะฝันอีกนะว่าเฮ้ยมันมันยังไงนะ เอฟ ซี หรือว่ามันจะเข้านะฝันคืนแรกฝันได้เลขห้าสองห้านะครับอ่าเมื่อคืนนี้ก็ฝันอีกนะฝันว่าถูกสองห้านะครับหรือว่ามันจะมันจะมันจะเข้าตัวนี้หรือเปล่านะอืมอ่ะก็เป็นความฝันนะครับทุกท่านมาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านได้ได้ฟังนะเมื่อวานนี้ก็มีทางพี่เจนนะครับเจนเฮิร์บนะยาสีฟันเจนเฮิร์บนะอ่าชื่อช่องก็เจนจิราแฟมิลี่นะครับหลายคนหลายท่านอาอาจจะสงสัยว่าเป็นเป็นช่อง YouTube มาจากไหนนะครับ <laughs> ก็หายไปนานนะฮะก็ไม่ไกลนะบ้านพี่เจนนะก็อยู่ที่เขาวงเองนะครับเมื่อวานนี้ก็ท่านได้นำยาสีฟันเนาะขึ้นมาให้ทางย่าหนิงนะครับก็เลยแวะมาที่บ้านนะครับผมคุยสัพเพเหระกันก็ได้ยินข่าวว่า ถ้าเข้างวดนี้นะฮะย่าหนิงจะตั้งสำนักหัวสั้นพี่น้องนะมันคืออยู่บ่ เอฟ ซี นะ <laughs> มันคืออยู่บ่นะฮะนะจะตั้งสำนักนะฮะโอ้มันมันมันใช่อยู่บ่พี่น้อง <laughs> อ่ะก็ว่ากันไปนะครับ <coughs> นะเมื่อวานนะครับ พี่แดงเนาะแฟนของพี่เจนนะครับก็บอกตัวเด็ดตัวดีนะฮะเลขที่ชอบนะครับ งวดนี้นะครับ เอฟ ซี อ่าชอบเลขเก้านะครับทุกท่านชอบเลขเก้าอ่ะชอบใครชอบมันนะครับ เราเราก็ไม่ว่ากันนะครับใครชอบตัวไหนนะก็ซื้อตัวนั้นนะครับทุกท่านเนาะ <laughs> เพราะว่าเรามองไม่เห็นนะครับว่า กองฉลากจะออกตัวไหนนะครับทุกท่านเนาะไม่มีใครมองเห็นหรอกครับอ่ามันก็เป็นแค่การเดานะฮะอืมการเดานะเฉยๆนะครับทุกท่านเนาะอ่าแล้วแต่ใครจะชอบตัวไหนนะก็ซื้อตัวนั้นนะครับทุกท่านเนาะอ่าตัวที่ชอบมากที่สุดนะอาจจะไม่เข้าก็ได้มันไม่ล้านเปอร์เซ็นต์มันไม่อะไรหรอกครับพี่น้อง เออ <laughs> เนาะอ่ะส่วนผมก็ซื้อไปแล้วนะครับอ่าเพราะว่าบ้านผมนี่ มัน มันมันยังไงมันเกี่ยวกับเลขสี่นะฮะเออผมต้องตามเลขสี่นะ เอฟ ซี อ๋อรถไถผมเนี่ย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับทุกท่านอ่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด มันก็มีเลขสี่ป้ายทะเบียนก็ยังมีเลขสี่ป้ายทะเบียนรถไถรถยนต์ผมก็มีเลขสี่มอเตอร์ไซค์สองคันผมก็มีเลขสี่นะฮะเออไม่แน่นะครับทุกท่านเนาะมันมีหลายตัวใน เอฟ ซี เนาะ <laughs> นะมันมีหลายตัวใครจะซื้อตัวไหนก็ตัวนั้นแหละครับทุกท่านเนาะเออไม่ว่ากันนี่นะฮะนี่ก็สี่ป้ายทะเบียนรถผมนี่นี่ก็สี่นี่นี่ครับนี่ก็สี่นู่นก็สี่นี่โอ้นี่ครับสี่สองนะ หรือว่าสี่จะให้โชคนะครับ นี่ นี่ก็สี่นะฮะ นี่ก็สี่นะครับ โอ้ สี่เยอะแยะมากมายนะ <sighs> อ่ะ ก็ว่ากันไปนะครับ ทุกท่าน มันเป็นแค่แนวทางนะครับ ผมเจออะไรถ่ายหมดครับ ทุกท่านเนาะ <laughs> เจออะไรถ่ายลงช่องหมดนะอ่ะเมื่อสักครู่นะครับ ทางเจ้าของโรงสีเนาะได้ขี่รถเข้ามานะรับข้าวเปลือกนะไปสีที่โรงสีนะโอ้ยได้ถนนหนทางแล้วเนาะทุกท่านมันสบายแล้วทีนี้นะเขามารับถึงบ้าน แล้วก็มาส่งถึงบ้านนะครับ เหลือนิดเดียวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมถูกหวยก่อนนะครับ เอฟ ซี นะถูกหวย ผมจะเทคอนกรีตเข้าไปนะครับเนาะเพราะว่าน่าจะประมาณสามคิวนะสั่งมาสามคิวเทเข้าไปเลย โอ้สามคิวก็แพงอยู่นะ เอฟ ซี หกเจ็ดพันเนาะนะเดี๋ยวถูกถูกก่อนถูกหวยก่อนเนาะทุกท่านเนาะเออ <laughs> อ่ะสัพเพเหระกันนะครับทุกท่านเนาะก็วันนี้ก็เตรียมไปลุยงานเหมือนเดิมนะครับอ่ะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับนะถูกไม่ถูกก็อย่าด่ามากัน อย่าด่ากันเด้อทุกท่านสวัสดีครับ